วันนี้กิฟอยู่ที่ห้องแลบวิจัยของเพียวค่ะ จะพาทุกท่านมาดูเคล็ดลับสูตรเฉพาะการผลิตเพียวผงซองนี้กันนะคะ ตามกิฟเข้ามาด้านในเลยค่ะ เพียวผงซองนี้ต้องใช้เวลาคิดค้นวิจัยจากผู้เชี่ยวชาญ ด้านพืชและดิน เพื่อให้เพียวผงซองนี้เขาเอาอยู่ทุกการบำรุงพืช พร้อมเสริมความแข็งแรงให้กับพืชค่ะ เพียวผงใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการผลิต มีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญดูแลเอาใจใส่ทุกกระบวนการ ตั้งแต่การสกัด ส่งตรวจ วิเคราะห์ ทดลอง ผลิต และบรรจุในห้องแลบที่ได้มาตรฐาน ISO ทำให้เพียวผงซองนี้เป็นสุดยอดอาหารเสริมพืช ที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ จึงมั่นใจได้เลยว่า ทุกซองของเพียวผงคุณภาพเต็มร้อย เพียวผง1ซองเข้มข้น สารสกัดมากกว่า 20 ชนิด คุ้มค่า เห็นผลเร็ว และที่สำคัญปลอดภัย เพราะสกัดจากธรรมชาติ 100% ค่ะ เพียวผงเลือกสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุด เพื่อให้ได้สารสกัดคุณภาพที่พืชต้องการอย่างครบถ้วน อุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่สกัดจากพืชและสารอาหารต่างๆ ที่จำเป็นในกระบวนการสังเคราะห์แสง เห็นไหมคะว่าเพียวผงช่วยสะสมอาหารพืชทำให้พืชสมบูรณ์แข็งแรง ช่วยสร้างดอกสร้างผล ทนแล้งทนโรคแมลง ใช้ในปริมาณเพียงเล็กน้อยแต่ได้ผลที่น่ามหัศจรรย์ เพียวผงตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่
ไม่เอาพี่อยากได้พี่จะเอาเพียวผงอันนี้เป็นของพี่นะพี่เป็นคนไปหยิบมาพี่จะเอาทำไมต้องแกล้งคนแก่ด้วยอ๋อ
เอาไม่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  ไม่เอา พี่ปอนฉันจะเอาอ่ะไม่เอาอ่ะ เอา
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะก็เขาอยากได้อ่ะ
เอามาแล้ว ไม่เอาชีก็อยากได้
เขาอยากจะมีโชคเหมือนพี่อนันต์นะอยากจะเป็นโชคอนันต์อนันต์โชค
อันนั้นมันมะม่วง
ฮะ
อันนั้นมะม่วง ไม
ไม่ใช่อยากจะมีโชคเหมือนพี่อนันต์เพราะว่าอะไรรู้ไหม
่ เพราะว่า
พี่อนันต์เนี่ยเขาไม่รู้จักเพียวแต่บังเอิญว่าเขาเดินไปตามท้องถนนมันเป็นเรื่องน่าเชื่อเปล่าเนี่ยเขาเดินไปตามท้องถนนริมทางริมทางแล้วอยู่ๆเขาไปเจอเพียวผงคุณผู้ชมค่ะแล้วเขาเอามาใช้เอามาลองใช้แล้วปรากฏว่ามันใช้แล้วมันดีมันโอเคสิ่งที่เป็นคำจำกัดความของพี่อนันต์เขาก็เลยว่าการได้เจอเพียวผงเหมือนได้โชคบอลก็เลยอยากจะเป็นโชคอนันต์มั่งเอ้ยไม่ใช่โชคอนันต์มันคือมะม่วงใช่ไหม
โอ้ ใช่
บอลก็เลยอยากจะได้รับโชคเหมือนพี่อนันต์บ้างแล้วดูสิน้องเชอรี่มาแกล้งพี่อีกแล้ว
อ้าว ก็ฉันก็อยากจะได้เหมือนกันน่ะก็อยากจะมีโชคเหมือนกันน่ะเออเอาไปฉีดกันที่บ้านน่ะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราแบ่งกันคนละครึ่งได้ไหม
อ่ะได้ได้ได้
เพราะเราจะมาทดลองกันดูว่ามันใช้เป็นยังไงดียังไงทำไมเหมือนเป็นการได้โชคอย่างไรอธิบายให้คุณผู้ชมได้รู้กันหน่อยดีกว่าค่ะว่าคุณสมบัติของเพียวผงที่พี่อนันต์เขาบอกว่าเหมือนได้โชคเนี่ยมันเป็นยังไงคะเพียวผงมันช่วยอะไรน้องเชอรี่
ค่ะ อือหื อ ค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยค่ะว่าเพียวผงซองนี้ค่ะเขาเป็นตัวอะมิโนค่ะ เป็นอะมิโนค่ะที่มีความเข้มข้นมาก แต่ก่อนหน้านี้ค่ะที่จะมาอยู่ในรูปแบบผงๆแบบนี้ค่ะ เขาเป็นตัวอะมิโนชนิดน้ำค่ะ ผ่านเทคโนโลยีสเปรย์ได้ค่ะ เฉพาะที่เพียวเท่านั้นเลยนะคะ จดลิขสิทธิ์เลยค่ะ
โอ้
ก็มาอยู่ในรูปแบบนี้เรียกว่าการใช้อะมิโนน้ำค่ะอุ้ยหลายขวดมาก
โอ้
ก็ผ่านมาเป็นแบบชนิดผงแบบนี้มีความเข้มข้นมาก เขาจะช่วยในเรื่องของการสะสมอาหารค่ะ แล้วยังไม่พอนะ เพราะว่าการที่สะสมอาหารของเพียวผงเนี่ยด้วยความที่เขามีสารอาหารค่ะโอ้ยมากถึง 20 ชนิดเลยอัดแน่นอยู่ใน
โหเข้มข้นมากเลยนะเนี่ย
ใช่ มันมีความเข้มข้นมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมที่อยู่ในนี้ค่ะ ช่วยสะสมอาหารค่ะทำให้โตไวใบเขียวค่ะ พอเขาได้สะสมอาหารครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ค่ะก็จะไปช่วยเรื่องของการสร้างดอก สร้างผล ผลดกผลดีมีคุณภาพนั่นเองโอ้ยนี่แหละ
อ๋อเหมือนที่เขาพูดว่าตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่แล้วก็ใช้ง่ายๆเล็กพริกขี้หนูเล็กแค่นี้แต่สามารถจะทำงานได้มีคุณภาพที่หลากหลายมากนั่นเองนั่นก็คือเพียวผง
ถูกต้อง
ได้โชคเหมือนที่พี่อนันต์บอกจริงๆด้วยนะคะคุณผู้ชมขาแล้วพี่อนันต์เขาเอาไปใช้ยังไงอะไรบ้างเราจะมีแบบ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ให้ดูใช่ไหมเป็นการยืนยันใช่ไหมคะ
ใช่ ว่าพี่อนันต์เนี่ยเขาได้โชคจริงๆหรือเปล่าแล้วเขา
อ๋อ
พูดยังไงบ้างที่เขารู้สึกกับว่าการที่ใช้เพียวผงแล้วเขาได้โช
มันได้ โช ค
ค
ถ้าอย่างนั้นค่ะ เราก็ต้องไปฟังจากปากพี่อนันต์กันสิคะไปเลย
ถ้าของดีต้องลองผลของมันคือ
อืม
คายคือว่าที่ว่าจากเหลืองคายเริ่มเขียวขึ้น
อืม คือใบที่มันเหลืองๆ
เห็นผลไงเห็นผลเลย
เห็นผล ครับ
ก็ทำให้แตก
แตกยอดดีขึ้น
ยอดดีขึ้น
กี่วันที่เห็นผลนะกี่วัน
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
รู้เรื่องเลย
ไม่ถึง7 วันไง
ตอนที่ฉีดนี่มาได้2 หรือ 3 ครั้ง ดินรู้สึกจะนิ่มทุกทีแข็ง
นิ่มขึ้นแสดงว่าลองตัวอื่นลองไปลองมามันไม่เห็นผลเลยเหรอพี่
ไม่มีผลหนอนหรือพวกแมลงอ่ะ ที่ไง วันนี้เย็นนี้ฉีด
ครับ
เช้ามาตบต้นได้หึ่มเลย
ก็มันก็เห็นรอ
ไม่หาย และนี้ไม่มีเลยเนี่ย
พอใจ
พอใจมาก
แล้วก็แบบเหมือนไม่เคยเจอใช่ไหม
ไม่เคยเจอมายาแบบที่ว่าทำให้ได้อย่างนี้
ถ้าวันนั้นไม่ย้อนกลับไปดูซองที่ตกอยู่ตรงที่พื้นเนี่ยจะรู้สึกเสียใจไหมพี่
ถ้ามาย้อนกลับไปเท่านั้น
เออ
ก็คงไม่มีวันนี้
เออ
หันมาใช้เพียวกันนะครับ
เออ
นี่ดูนี่ครับได้ผลจริงๆ
เออ นะ
การันตีให้เลย
โอ้
ยิ้มหวานเลยนะคะพี่อนันต์จ๋า
โอ้ยพอเห็นพี่อนันต์แล้วที่มาเจอกับเพียวผงที่นี่นึกถึงเพลงนี้เลยค่ะพี่ปอยค่ะ
เพลงอะไรคะ
ผมได้คิดมันได้
ซักพา ดนให้มาพบเพียวผงทันใด้
เรา พบกัน เฮ เหมือนกับผมลิขิต
เพียวผงรอคุณอยู่ไงคะนาน
จริงๆ คือเรียกว่าคือพรหมลิขิตจริงๆใครจะไปคิดเดินเดินตามท้องถนนเอ้าหล่นอยู่ที่พื้นแล้วเอามาลองใช้เฮ้ยจากที่มันมีปัญหา
ถ้าวันนั้นเดิน้ผ่านไป
โอ เราไม่เก็บขึ้นมา
แล้วไม่หยิบเพียวผงขึ้นมา ก็จะไม่มีวันนี้แน
ถูกต้
นั่นสิ่งที่พี่อนันต์พูดไว้นะคะแล้วเขาแก้ปัญหาเรื่องของเขาปลูกชะอมเนาะ
อง ค่ะ ใช่ค่ะ
แก้ปัญหายังไงบ้างนะของพี่อนันต์เนี่ย
โอ้โหของพี่อนันต์ค่ะจากตอนแรกเนี่ยที่เรียกว่าชะอมค่ะมันไม่แตกยอดแล้วคือชะอมอ่ะมันก็ต้องเด็ดยอดขายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
พอใช้เพียวผงไปค่ะพอฉีดไปนี่มันแตกยอดดียอดสวยเขียวและที่สำคัญคือมันยาวกว่าเดิมเลยเก็บกันสนั่นเลยคือ
เก็บกันสนั่นเลย
คราวนี้ล่ะค่ะจากที่มันไม่ค่อยออกไม่ค่อยติดมีปัญหาเก็บกันไม่หวัดไม่ไหวค่ะแต่จริงๆชลิก็ยอมนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเขาช่วยอะไรบ้างนะที่แบบทำให้ชะอมของเขาแตกยอดแตกใบมาขนาดนี้เนี่ยค่ะ
เพราะด้วย
เขามีปัญหาอะไรมาก่อนดีกว่า ไม่แตกยอด
จากก่อนหน้านี้ค่ะก็คือมีปัญหาในเรื่องของใบแบบเรียกว่าใบมันหงิกแล้วก็โดนพวกแมลงศัตรูพืชกวนค่ะมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่า
อ๋อหงิกหงิกใช่ไหม
หงิกๆอะ
หงิกหงิกหดหด
หงิกงอๆหดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หงิกงอหงิกงอมันก็ใช้ไม่ได้อะสิอย่างนั้นไปขายได้ยังไงล่ะนะคะหลังจากพอใช้เพียวผงแล้วเพียวผงเข้าไปทำงานยังไงล่ะ
ใช่ มันไม่ได้ใช่ค่ะ เพียวผงเขาเป็นสารอาหารค่ะเป็นอะมิโนที่เราบอกแล้วว่าอยู่ที่20ชนิดค่ะดังนั้นพอใส่เพียวผงไปฉีดไปฟึบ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 เรียบร้อยค่ะชะอมค่ะเขาก็ได้รับสารอาหารครบถ้วนก็ค่อยๆฟื้นตัวกลับมาเขียวแตกยอดดีแล้วที่สำคัญค่ะความที่เพียวผงของเราพิเศษกว่าท้องตลาดทั่วไปค่ะเพราะว่าเขาสามารถป้องกันเชื้อราได้ในตัวด้วยนี่เลย
นั่นไงนั่นไงมีต้องมีอะไรพิเศษพิเศษอยู่แล้วนะคะไม่งั้นเราจะไม่ได้อยู่นานขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ ไม่เหมือนที่อื่น ใช่แล้วค่ะ
แล้วนอกจากเพียวผงนะที่เป็นซองเล็กๆเล็กพริกขี้หนูอย่างนี้แล้วก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพอย่างนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเขามาคู่กันนะมากับเพียวเอ็กนะคุณผู้ชม่รู้ป่ะเพียวเอ็กนี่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 ซองนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเพียวเอ็กเนี่ยเป็นยังไงบ้างน้องเชอรี่อธิบายให้คุณผู้ชมฟังสิคะอยากให้คุณผู้ชมได้รู้ด้วยจ้า
ค่ะ ใช่ใช่ใช ได้เลยค่ะสำหรับเพียวเอกค่ะต้องบอกว่าอันนี้ค่ะก็เห็นซองแบบนี้คุณสมบัติของเขาก็ไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าตัวนี้ค่ะจะมาตอบโจทย์เกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของพวกแมลงศัตรูพืชนั่นเองค่ะเอาไปรักษาเอาไปยับยั้งเอาไปป้องกันไว้ก่อนได้เลยค่ะนี่เลยเขาสกัดจากสมุนไพรค่ะโอ้โหเรียกว่าเกือบ20ชนิดที่เป็นตัวเด็ดๆเลยไม่ว่าจะเป็นขมิ้นไม่ว่าจะเป็นพริกไทยสะระแหน่โอ้โหเรียกว่าสารพัดตัวช่วยเลยค่ะนี่ค่ะ
นั่นแหละโอ้ยนี่แหละค่ะป้องกันทั้งโรคแมลงแบบอินทรีย์เลยนะคะด้วยเพียวเอ็กนะคะตามรายละเอียดที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะคะเป็นสมุนไพร20
ค่ะ
ชนิดอะไรต่างๆนะคะจากเพียวเอ็กนี่แหละทั้งสองซองนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมถือเข้าไปในสวนสบายๆตัวเบาๆลอยๆไปแล้วก็นำไปใช้อย่างง่ายดายมากๆเลยนะคะเอาอย่างนี้แล้วกันไหนๆเราก็พูดถึงทั้งเพียวผงและเพียวเอ็กวันนี้เนี่ยเราก็ต้องจัดโปรแล้วแหละวันนี้โปรมาช้าหน่อยนะแต่ว่าเราอยากอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังแล้วได้เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้จัดโปรไปเลยดีกว่าค่ะสำหรับโปรเพียวผงและเพียวเอ็กค่ะคุณผู้ชมดูเลยนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ สะดวกสบายมาก ฉีดติดกัน ค่ะ ได้ฟัง มาเลยค่ะ มาถึงโปรโมชั่นกันเลยดีกว่าค่ะกับโปรโมชั่นซื้อ2แถม1โตเร็วเห็นผลไวแมลงไม่รบกวนค่ะสำหรับชุดนี้ค่ะประกอบไปด้วยเพียวผง1กล่อง5ซองเพียว X 1กล่อง5ซองฟรีกันไปเลยค่ะเพียว X กล่อง5ซองจากราคาปกติค่ะอยู่ที่
โอ้
6,000 บาทแต่วันนี้เหลือเพียง
โอ้
1,999 บาทเท่านั้น
ทั้งหมดนี้15ซองเลยนะคะในราคา
ใช่แล้ว
1,999 บาทเปิดโปรเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมขารีบโทรเข้ามาเลยค่ะที่ 0877549999 เพราะว่าเราจำกัดสายให้แค่20 สายเท่านั้นสำหรับช่วงเวลานี้นาทีทองแบบนี้ในช่วงที่เรากำลังทำรายการอยู่นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องรีบโทรเข้ามานะโปรดีๆแบบนี้นี่คือ15ซองเลยนะคะคุณผู้ชมในราคา
ถูกต้อง
1,999 บาทนี่คือถือว่าถูกมากๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องรีบโทรเข้ามานะคะตั้งแต่ตอนนี้เราเปิดแล้วนะแล้วเดี๋ยวพอปิด่รายการปุ๊บนี้เราปิดราคานี้เลยนะคะโปรแบบนี้คือไม่มีอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบโทรเข้ามาเอาละแล้วเดี๋ยวในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปหลังจากที่รอคุณผู้ชมเนี่ยโทรเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะอธิบายไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะคะว่าเรามีอะไรบ้างเราสองคนเนี่ยไม่ได้มาพูดลอยๆนะในส่วนของเนี่ยเพียวเพเพียวเอ็กเพียวผงอะไรต่างๆนี้เราไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะคะแต่ว่า
ใช ต้องรีบหน่อย ไม่มีแล้วไม่ให้แล้ว ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ มีนี
เตรียม่ตัวแล้วใช่ไหมคะ
เตรียมตัวแล้วค่ะเพราะว่าเรามีตัวจริงเสียงจริงที่ประทับใจกับการใช้เพียวผงแล้วก็เพียวเอ็กค่ะนั่นก็คือคุณป้าณัชชาที่ปลูกฝรั่งนั่นเองแต่จะประทับใจอะไรยังไงเราไปฟังกันเลยค่ะ
จ้า
ตอนแรกเลยนะโอ้ยแมลงกวนมากโอ้ยจะทำยังไงดี เคมีเนี่ยนะหนึ่งเราต้องใช้แต่ละตัวเลย
ครับ
เพี้ยแป้ง เพี้ยไฟลายแดง1ตัว แมงวีขาว1ตัว
โอ้
แล้วก็หนอน แล้วก็แมงวันทอง ไม่หาย
โอ้โฮ
โอ้ยเครียด ครั้งแรกสั่งมาใช้ก่อนเพียวๆค่ะ เพียวผงค่ะ พอวันที่4วันที่5อุ้ยเบิร์ดเอ้ยอุ้ยใบมันเขียวแล้วอะใบสวยนะ ลูกก็ออกมาสวย ช่วงนี้ป้าน่ะ happy พอมาฉีดครั้งที่2แขนงมันโผล่มาเรียงเลย
เหรอ
ดอกมันปลิออกมาเต็มเลย
ครับ
มันเกี่ยวกับยาเพียวๆเปล่าแม่ อ้าวกูฉีดเพียวๆตัวเดียวไม่ได้ผสมอะไรเลยหนึ่งจะขอชมอยู่เรื่องแมงหวี่ขาวไม่มีค่ะ เพลี้ยแป้งหมดไปค่ะ เพลี้ยไฟลายแดงจางหายค่ะ อันนี้ขอการันตีขอรับรองเลย ใหญ่น้ำหนักดีเราไปอยู่ที่ไหนเราถึงไม่เคยเจอรายการนี้ เรามาเจอเพียวๆนะเหมือนถูกรางวัลที่1เลย
ป้า happy เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะป้า happy เห็นไหมล่ะคะไม่ใช่แค่คุณอนันต์ที่รู้สึกว่าเหมือนตัวเองจะได้โชคนะแต่คุณป้าเองก็เหมือนกัน
และ happy ป้า happy ค่ะ ใช่
นะคะ
คือ คุณป้าบอกว่าเหมือนถูกรางวัลที่หนึ
รางวัลที่หนึ่่งเพราะว่าป้า
ง
happy ในการใช้เพียวผงแล้วก็เพียวเอ็กเลยนะคะ
happy ใช่ค่ะโอ้โห
นี่คือการยืนยันอีกหนึ่งเสียงเลยนะของพี่น้องเกษตรกรที่นำไปใช้ทั้งเพียวเอ็กแล้วก็เพียวผงนะคะแล้วก็ให้ผลดีอย่างไรเราก็มาให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะแต่ว่าไม่เพียงเท่านั้นนะในช่วงเวลานี้ที่คุณผู้ชมกำลังสนใจที่จะซื้อโปร
หนึ่งเสียงค่ะ ถูกต้อง ได้เห็น ค่ะ
ใน
ในโปรที่เราจัดให้
โปรที่เราจัดให้ นะคะก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะที่ 0877549999 นะคะโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะและเท่านั้นไม่พอจากการยืนยันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการ
ค่ะ วิธีการใช้วิธีการผสมให้เห็นกันเลยค่ะว่าเอ๊ะไอ้เจ้าเพียวผงเพียวเอ็กเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงวิธีการผสมอัตราส่วนใช้ยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะในรายการสดๆกันเลยตามมาเลยจ้า
ตามเชอรี่
มาค่ะ
ตามเชอรี่ไปดีกว่าเผื่อว่าเราจะได้โชคแล้วเราก็จะได้รางวัลที่หนึ่งเป็นป้า
นะ รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
happy
happy
เอามาทดลองเลยดีกว่านะคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับอันดับแรกเลยค่ะนี่เลยค่ะ เพียวผงของเราค่ะนี่เลยค่ะสำหรับเพียวผงนะคะ1ซองแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถผสมน้ำได้เยอะมากนะคะนั่นก็คืออยู่ที่100ถึง200 ลิตรค่ะแต่วันนี้ค่ะเราจะมาผสมในอัตราส่วนค่ะถังฉีดอยู่ที่20 ลิตรนั่นเองซึ่งเป็นถังฉีดมาตรฐานค่ะสำหรับท่านที่ปลูกพวกพืชหลักนะคะ อย่างเช่นพวกข้าวปาล์มย่างผลไม้ค่ะก็ให้ใช้ค่ะตัวเพียวผงค่ะจะอยู่ที่1ช้อนชาต่อน้ำ20 ลิตรค่ะแต่ใครที่ปลูกพวกพืชรองนะคะก็อย่างเช่นพวกผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้แค่ครึ่งช้อนชาพอค่ะต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ
จ้ะ
อันนี้ตัวแรกค่ะเพียวผงนะคะ
จ้ะ มาถึงเพียวเอ็กค่ะ
ค่ะสำหรับเพียวเอ็กค่ะ1ซองของเขาค่ะสามารถผสมน้ำได้ค่ะ50ถึง100 ลิตรนะคะแต่วันนี้ค่ะสำหรับการใช้อัตราส่วนน้ำอยู่ที่20 ลิตรค่ะพืชหลักค่ะข้าวปาล์มยางผลไม้นะคะก็จะอยู่ที่2ช้อนชาต่อน้ำ20 ลิตรค่ะสำหรับพืชรองค่ะก็อย่างเช่นพวกผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับลดอัตราส่วนลงมาเหลืออยู่ที่1ช้อนชาต่อน้ำ20 ลิตรเดี๋ยวเรามา
ผสมเลยผสมเลยอยากให้เห็นเลยอยากให้เห็นเลยผสมแต่ว่าน้ำเรา20
ผสมกันเลย แต่
ลิตรแล้วเราก็จะฉีดแค่ผักสวนครัว่
20 ลิตร ใช ถูกต้อง
งั้นเราจะต้องใส่อัตราเท่าไหร่
ได้เลยค่ะเราจะใส่นะคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าน้ำ20 ลิตรใส่อัตราส่วนที่น้อยมากๆเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เราจะเท
ใช่เราจะให้ทุกคนเห็นนะคะเพียวผงให้เห็นก่อน
เพียวผง ให้เห็นหน้าตาก็จะเทลงในจานให้คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะน้องเชอรี่
นี่ค่
นี เป็นผงที่ละเอียดอ่อนมากนะคะ เป็นผงที่มีสารอาหารพืชเนี่ยครบนะคะ ทั้งธาตุเหล็กธาตุหลักธาตุรองกรดอะมิโนที่จำเป็นนะคะ เพียวผง1ซองเนี่ยมีความเข้มข้นมากกว่ายี่ห้ออื่นๆในท้องตลาดอีกนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะการันตีจากผู้ใช้จริงมาแล้วนะมากกว่า 5 ล้านคนเลยนะคะคุณผู้ชม
นี่ค่ะ แล้วก็สังเกตดูนะคะสำหรับเพียวผงค่ะของเรานะคะ ลักษณะผงของเขาค่ะจะออกเป็นสีแบบน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะคะ
อืม ใช่
แต่ถ้าเป็นชนิดผงค่ะ หรือว่าชนิดซองแบบตามท้องตลาดทั่วไปเวลาที่เราเทออกมา เขาจะมีลักษณะเป็นผงสีดำๆค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวฮิวมิกนั่นเองนะคะ ดังนั้นในเรื่องของคุณสมบัติต่างๆ
อืม
จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ นี่เลยนะคะ
อืม
ทั้งหมดนี้นะคะ
จ้า วางไว้ก่อนแต่ทีเนี้ย
มาต่อมาค่ะ
เราก็จะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เห็นเพียวเอ็กซ์ด้วยเช่นกันจ้านี่เลยป้องกันโรคแมลงอะไรต่างๆนะหน้าตาจะเป็นยังไง
เรามาดูกัน ค่ะเรามาดูกันค่ะ เพียวเอ็กของเรา
ละค่ะ ฉีกออกไปเลย นี่ อยากจะรู้
นี่ค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันชัดๆเลยค่ะนี่ออกมาจากห้องแลบเรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ในสตูดิโอเทเลยจ้ะ
อยากจะทราบ ในตรงนี้ต้องเป็นอะไรนะ ใช่ค่ะ นี่ ตีแล้ว มาเลยค่ะ
จะเป็นสีเห่ลืองๆกลิ่นออกเป็นขมิ้นขมิ้นค่ะคุณผู้ชม
นี เป็นยังไง ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าใส่ขมิ้นเข้าไปด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
นี่ค่ะ คือเวลาเทออกมาค่ะ จะเป็นกลิ่นขมิ้นชัดเจนเลยค่ะ เพราะอย่างที่เราบอกไปแล้วนะคะว่าตัว เพียวเอ็ก เองค่ะ เขาจะสกัดจากสมุนไพรถึง
อือหือ
20 ชนิดเลยนะคะ ก็จะมีหลักๆค่ะ ก็จะเป็นมีขมิ้น มีพวกพริก มีสารสกัดธรรมชาติต่างๆนะคะ นี่เลยค่ะ
ซึ่งเป็นสารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลงนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ผลิตจากสมุนไพร
นี่
100% เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ คือกลิ่นขมิ้นชัดเจนมาก นี่เลยค่ะ
นะคะ อันนี้ถ้าฉีดพ่นไปแล้วรับรองเลยค่ะ
นี่
แมลงเนี่ยเขาไม่มากวนแน่นอนนะคะเพราะว่ามันมีกลิ่นขมิ้น
แมลงไม่กลัว อ่ะ
มีความเผ็ด มีความฉุนขอ่งมันนั่นเองนะคะ
ใช
คุณผู้ชมจ๋า
ปวดแสบปวดร้อนมาแล้ว
ปวดแสบปวดร้อนคือแมลงเนี่ยพอเขาเข้ามาแล้วมันปวดแสบปวดร้อนเนี่ยเขาไปแล้วเขาก็ไม่กลับ
ค่ะ
นะคะ นั่นแหละ
ต่อมาค่ะ ที่นี้ค่ะถึงช่วงเวลาสำคัญกันแล้
ใช่ ตอนนี้เรามีถังน้ำนะคะ
ว ค่ะ
20 ลิตร เป็นถังมาตรฐาน
ใช่ทั่วไป
ทีนี้ถ้าเราจะต้องผสมสำหรับ
ค่ะ
20 ลิตร ในการที่จะรดต้น
พวกผักสวนครัว
ครัว ผักสวนครัวใช่ใช่ใช่
นะคะ นี่ค่ะ
เราต้องผสมยังไง
สำหรับผักสวนครัวนะคะ หรือว่าพวกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณค่ะนี่ค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้นะ
จ้าผสมเข้าไปเลย
นี่นะคะใส่กันลงไปเลย
สำหรับเพียวผงก็คือแค่ครึ่งช้อนชาต่อน้ำ
ครึ่ง นี่นะคะ 20 ลิตร
20 ลิตร เทลงไปเลยจ้า นี่ผสมให้เห็นกันไปเลยนะคะเทเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
ทีนี้เราจะใส่ฮะ
ก่อนจะไปใส่ต่อค่ะพี่ปอนคุณผู้ชม
ต้องทำยังไง
คนค่ะ ร้อยค่ะ
เรียบร้อย
พอคนเสร็จเรียบร้อยเราก็มาต่อกันด้วยเพียวเอ็กซ์นั่นเอง
เพียว ปวดแสบปวดร้อนกลิ่นสมุนไพรหอมมาก
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ก็อยู่ที่
ๆ 1 ช้อนชา
1 ช้อนชา แต่ว่าไม่ต้องใส่พูนนะคะ ก็เขย่าเขย่าเขาหน่อยค่ะ
พูดก็เนียนๆธรรมดาเต็มๆธรรมดานะจ๊ะ
ใช่ ใช่ค่ะนี่นะคะใส่ลงไปเลยค่ะปึ๊บ
ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วก็
แล้วก็อย่าลืม ใช
20 ลิตรทั้งเพียวผงแล้วก็เพียว
่
X นะคะเพียวผงครึ่งช้อนชาเพียว X 1ช้อนชาต่อน้ำ20
ช้อนชา
ลิตรเพราะว่าเราจะไป
ฉ
ลดีฉีดพ่นที่ผักสวนครัว
ด สวนครัวไปกันเลยค่ะ
นะคะไปเลยตอนนี้ผักสวนครัวของเราก็คือมีต้นกระเพรานะ
พร้อมค่ะ นี่เลยค่ะ น้องกะเพราของเราแล้วนะคะ
นี่แหละ ปั๊มก่อนปั๊มก่อนก่อนจะฉีดก็ต้องปั๊มก่อนนะคะ
ปั๊มก่อนนะคะ นี
เราฉีดไปเลยฉีดไปแบ้บสบายๆเลยไม่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ
่ มาแล ว ใช่ค่ะ นี่ค่ะก็ฉีดไปเลย
ฉีดไปเลยเพราะว่าเราปลอดภัยแน่นอนนี่
นี่ค่ะ ก็ฉีดแบบ
ฉีดไปเนี่ย
เป็นละอองฝอยๆนะคะ นี่ค่ะอ่ะปั๊มค่ะ ปั๊มปั๊มปั๊ม
การฉีดนี่นะคะช่วยป้องกันแล้วก็บำรุงไปในตัวด้วยนะคะคุณผู้ชม่ค่ะฉีดทุกวันทุก 7-10 วันไม่ใช่ทุกวันนะฉีดทุก 7-10 วันนะคะแล้วก็ฉีดตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะคะเพราะว่าจะต้องช่วยให้พืชเนี่ยเปิดใบก่อนนะคะต้องติดดอกแล้วก็ติดผลได้ดีเลย
นี นี่ค่ะ ถึง 10 วันนี่ค่ะ นี่เลย อุ้ยเนี่ยดูสิคะ
ช่วงอากาศตอนเช้าๆเนาะแล้วก็ตอนเย็นๆอย่างนี้
ใช่ค่ะ เน้นเป็นฉีดแบบตอนช่วงเช้าสักประมาณตี 5ถึง9โมงเช้าค่ะ จะเป็นช่วงเวลาที่กำลังดี เพราะว่าพืชเนี่ยเขาจะทำการเปิดปากใบแล้วก็รับอาหารได้อย่างเต็มที่เลย
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็หรือตอนเย็นก็ได้
ใช่ค่ะเผื่อว่าบางท่านแบบไม่สะดวกในช่วงเช้าก็เป็นตอนเย็นได้เช่นเดียวกั่นนะคะ
นะคะ ใช ค่ะนะคะอันนี้คือพูดง่ายๆว่าเราฉีดผักสวนครัวนะแต่จริงๆอ่ะใครที่มี
ใช่ค่ะ พวกข้าวหรือว่าปาล์มยางผลไม้หรือว่าพืชชนิดอื่นค่ะ ก็สามารถใช้เพียวผงกับเพียวเอ็กได้เช่นเดียวกันนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวขอวางก่อนนะคะ
ไม่ได้ค่ะต้องแบกอย่างนี้
ไม่ได้ใช่ไหมต้องแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จนจบรายการเลยนะคะเอาไปวางก่อนไปวางก่อนนะคะคุณผู้ชมคือปอนจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพวกเราเองเนี่ยก็จะมี เพื่อนฝูงพรรคพวกเพื่อนฝูงหรืออะไรต่างๆนะคะในการที่นำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเพียวผงเพียวเอ็กนะคะไปผสมให้เหมาะสมกับพืชที่เราต้องการจะฉีดนะคะนอกจากผักสวนครัวนะคะก็คือกะเพราอย่างเงี้ยเราก็สามารถฉีดได้ใช่ไหมแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยน้องเชอรี่เขาฉีดส้มเห็นไหมส้มก็ฉีดได้เหมือนกันนะคะและปอนก็มีภาพตัวอย่างมาด้วยนะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เราเนี่ยปลูกส้มที่บ้าน
ปลูกส้ม
แล้วปรากฏว่าผลผลิตที่จากที่เราฉีดเพียวผงเพียวเอ็กเข้าไปเนี่ยเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมดูนะดูจากภาพนะเนี่ยปอนเอามาให้ดูเนี่ยค่ะคือการฉีดพ่นแบบง่ายๆแบบนี้ที่เราทำอ่ะคุณผู้ชมคิดดูสิมันย่นระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือมันใช้น้อยนิดเดียวเอง
ประหยัดมาก
คุณผู้ รู้ป่าวว่าซองเล็กๆแค่นี้สามารถผสมน้ำได้ถึง100 ลิตร200 ลิตรเลยนะอยู่ที่ว่าเราใช้กับพืชชนิดไหนนะคะ
ส่งเลยใช่ค่ะ พืชชนิดไหน
ที่สำคัญเลยเนี่ยทำไมมันถึงได้ซองเล็กๆแบบนี้เนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่า
ค่ะ
มันคือกรรมวิธีใดๆ
ใดๆ
ถึงได้มาเป็นซองเล็กแค่นี้จากที่แบบย่นระยะเขาเรียกว่าย่นย่อมาจากเป็นแบบ
เป็นขวดเป็นน้ำ
เป็นขวดเป็นน้ำเป็นถังๆนะคะ แต่ตอนนี้ที่ชมดูคุณผู้ชมเห็นไหมส้มจี๊ดเนี่ยดกมากผลดกมากเต็มต้นมากเช่นต้นมันเล็กนิดเดียวอ่ะ
ดกมาก ใช่แต่ผลผลิตเยอะมากคือผลส้มเยอะมากแล้วก็สังเกตในเรื่องของใบเขาก็มีแบบความเขียวของเขาด้วยนะคะมีความเขียวแล้วก็สังเกตได้เลยค่ะว่าผิวของส้มสวยมากเพราะปกติถ้าเป็นพวกตระกูลส้มหรือว่ามะนาวค่ะผิวเขาเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของพวกแคนเกอร์ก็คือด่างๆลายๆแต่นี่คือผิวสวยมาก
จ้ะ ค่ะ ผิวสวยเด้งมันมากไม่ได้แบบฉีดอะไรเป็นให้เป็นเงาใดๆเลยนะ
ใช่ เงามากใช่ไม่ อันนี้คือใช้แค่เพียวผงกับเพียวเอ็กเท่านั้นเอง
เท่านั้นจริงๆเท่านั้นจริงๆนะคะ
โอ้ย
นั่นแหละค่ะนี่คือความพิเศษของเพียวผงเพียวเอ็กที่อยู่ในซองเล็กๆแค่นี้แหละค่ะคุณผู้ชมจ๋านี่เพียวผงเพียวเอ็กนะคะเนี่ยอยู่ในซองเล็กๆแค่นี้เองแต่ว่ากว่าจะมาเป็นซองเล็กๆแบบนี้เนี่ย
เลิศมาก ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าง่ายๆนะมันมาจากการแบบโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าอะไรจากปุ๋ยน้ำที่
ง่ายๆ เป็นชนิดน้ำอะมิโนน้ำที่แบบใหญ่ขวดใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ
ขวดใหญ่ๆเราใช้กรรมวิธีมาย่อให้เหลือซองเล็กๆแบบนี้ด้วยเป็นสเปรย์ได
ใช่ ไปได้ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ลิขสิทธิ์เดียวของเพียวเท่านั้นเลยนะคะที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ไม่มีใครมีในท้องตลาดแน่นอน
ถูกต้อง
มีเฉพาะเพียวเท่านั้นนะคะที่ย่นย่อให้เหลือแค่ซองเล็กๆแค่นี้แล้วใช้ง่ายแล้วใช้ได้แค่นิดเดียวก็เป็นผลได้ละ
ซองเล็กๆนิดเดียว ถูกต้องค่ะ
นะคะ
นี่แหละค่ะความแตกต่างของผลิตภัณฑ์เพียวค่ะไม่ว่าจะเป็นเพียวผงหรือว่าเพียวเอ็กค่ะที่มีความแตกต่างอย่างชัดเจนนะคะซึ่งไม่เหมือนกับตามท้องตลาดทั่วไปอย่างที่ชี้บอกไปแล้วนะคะซึ่งเห็นภาพชัดมากเพราะว่าอย่างถ้าตัวเป็นเพียวชนิดผงๆซองๆตามท้องตลาดก็อย่างที่บอกไปว่าส่วนใหญ่อะค่ะเขาจะเป็นตัวฮิวมิกจะเป็นส่วนใหญ่แบบนี้นะคะในเรื่องของคุณสมบัติอะไรต่างๆนี่ค่ะบอกเลยว่าของเราค่ะ1ซองใช้แค่1ซองนะแต่ถ้าเกิดว่าไปซื้อตามท้องตลาดค่ะต้องใช้ถึง10ซองเลยถึงจะได้คุณสมบัติเทียบเท่ากับเพียวผงของเราค่ะนี่เลยอัดแน่นมาก
อือหือ อื ม จ้ะ ของเรานี่แค่ซองเล็กซองเดียวเนี่ยตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู
ใช่ ตัวเดียวอยู่
่
นี่เลยดูสิ
นะคะแล้วดีไม่ดีเนี่ยสารอาหารต่อให้เป็น10เท่าหรือ10ซองก็ตามสารอาหารก็ไม่รู้จะเป็นสารอาหารแบบ
โอ้ ครบถ้วนหรือเปล่าใช่ของแท้ไหม
กรดอะมิโนครบถ้วนแบบของเราหลายชนิดแบบของเราหรือเปล่านะคะแต่ของเราเนี่ยการันตีแน่นอนว่าดีแน่ๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ของดีแบบนี้ก็ต้องมีโปรดๆด้วยค่ะโปรดีๆวันนี้จัดให้คุณผู้ชมไปเลยค่ะเชอรี่ค่ะจัดแบบอิ่มๆฉ่ำๆไปเลย้จ้าคุณผู้ชมเตรียมรับโปรนะคะ
ถูกต้อง แน่นีอนอยู่แล้วค่ะ ได เลยค่ะ พร้อมแล้วมาฟังโปรโมชั่นกันเลยค่ะกับโปรพิเศษในวันนี้ต้องรีบจัดกันเลยนะคะกับโปรโมชั่นซื้อ2แถม1กันไปเลยค่ะโตเร็วเห็นผลไวแมลงไม่รบกวนค่ะเพียวผง1กล่อง5ซองค่ะเพียว X 1กล่อง5ซองค่ะฟรีไปเลยค่ะเพียว X อีก1กล่อง5ซองจากราคาปกติ 6,000 บาทวันนี้เหลือเพียง 1,999 บาทเท่านั้นย้ำค่ะ 1,999 บาทเท่านั้นได้ไปหมดเลย
ได้ไปทั้งหมด 15 ซองนี่มัน Amazing มากขนาดเมื่อกี้ซองเดียวเรายังแย่งกัน
ค่ะ เป็นยังไงคะ
เราอยากจะได้โชคกัน เราอยากจะถูกรางวัลที่
ใช
1 เป็น่ป้า happy กันแต่ตอ่นนี้คุณผู้ชมรับมันไปจุกๆเลยนะคะถึง
ใช ถูกต้อง
15 ซองในราคาเพียง
999 บาท
1,999 บาท เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องรีบโทรเข้ามาเลยค่ะที่ 0877549999 โทรมาตอนนี้นะคะ
โอ้โห
เพราะว่าอะไรรู้ไหมโปรเนี้ยเราบอกตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วถูกต้องไห่ม
ใช
ตอนนี้มันเหลือน้อยมากๆ เพราะเราให้แค่
โอ้โห
20 สายเท่านั้น
20
และเวลากำลังจะหมด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเคาน์ดาวน์แล้วนะคะ
อ้าว
ถ้าคุณผู้ชมไม่โทรมาตอนนี้ โปรแบบนี้จะไม่ได้แล้ว ต้องโทรเดี๋ยวนี้ เพราะว่าถือว่าเป็นนาทีทอง
ใช่ค่ะ
เราจะไม่ให้นอกจากโปรนี้แล้วนะคะ ถ้าหมดเวลานี้โปรนี้จะไม่ได้ของแถมแบบนี้จะไม่มีอาจจะหมดก็ได้
หมดเลย
เพราะฉะนั้นต้องรีบโทรเข้ามานะคะ คุณผู้ชมขา
รีบจัดโปรโมชั่นกันเลยนะคะอยากรวยอยากปลดหนี้นะคะก็
อยากโชคดีอยากทำเหมือนแบบคุณป้า happy เหมือนจะถูกรางวัลที่ 1 คุณผู้ชมต้องโทรเข้ามาที่
ที่หนึ่ง
0877549999 ได้เลยนะคะ อยากโชคดีอยากถูกรางวัลที่ 1 อยากเป็นป้า happy ต้องรีบโทรเข้ามานะคะ อยากปลดหนี้ปลดสินนะคะ หรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทอง ถือว่าเป็นโปรที่คุ้มค่ามากๆโทรเลยค่ะ
คุ้มมาก
วันนี้กิฟอยู่ที่ห้องแลบวิจัยของเพียวค่ะ จะพาทุกท่านมาดูเคล็ดลับสูตรเฉพาะการผลิตเพียวผงซองนี้กันนะคะ ตามกิฟเข้ามาด้านในเลยค่ะ เพียวผงซองนี้ต้องใช้เวลาคิดค้นวิจัยจากผู้เชี่ยวชาญด้านพืชและดิน เพื่อให้เพียวผงซองนี้เขาเอาอยู่ทุกการบำรุงพืช พร้อมเสริมความแข็งแรงให้กับพืชค่ะ เพียวผงใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการผลิต มีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญดูแลเอาใจใส่ทุกกระบวนการ ตั้งแต่การสกัด ส่งตรวจ วิเคราะห์ ทดลอง ผลิต และบรรจุในห้องแลบที่ได้มาตรฐาน ISO ทำให้เพียวผงซองนี้เป็นสุดยอดอาหารเสริมพืช ที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ จึงมั่นใจได้เลยว่า ทุกซองของเพียวผงคุณภาพเต็มร้อย เพียวผง1ซองเข้มข้น สารสกัดมากกว่า 20 ชนิด คุ้มค่า เห็นผลเร็ว และที่สำคัญปลอดภัย เพราะสกัดจากธรรมชาติ 100% ค่ะ เพียวผงเลือกสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุด เพื่อให้ได้สารสกัดคุณภาพที่พืชต้องการอย่างครบถ้วน อุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่สกัดจากพืชและสารอาหารต่างๆ ที่จำเป็นในกระบวนการสังเคราะห์แสง เห็นไหมคะว่าเพียวผงช่วยสะสมอาหารพืชทำให้พืชสมบูรณ์แข็งแรง ช่วยสร้างดอกสร้างผล ทนแล้งทนโรคแมลง ใช้ในปริมาณเพียงเล็กน้อยแต่ได้ผลที่น่ามหัศจรรย์ เพียวผงตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่